โอเคครับ เรามาถึงขั้นตอนการเปิดบัญชีโบรกเกอร์กับ M-Trading นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ คลิกลิงก์ที่เราแปะไว้ให้หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ สมัครเข้ามาเพื่อรับสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นมากมายนะครับ คือถ้าหากว่าเพื่อนๆไปเปิดบัญชีด้วยตัวเองนะครับ จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษเหล่านี้ เพราะว่าทางเราเพจ Fx4Poseidon เนี่ยครับ ได้ไปดีลกับทางโบรกเกอร์ไว้ให้นะครับ เพื่อขอ lot rebate นะครับ lot rebate คืออะไร ก็คือการ cashback คืนเงินลูกค้านะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ เทรดค่าเงินนะครับ ก็จะได้ cashback คืน 2.5 เหรียญต่อ 1 ล็อตนะครับ ส่วนถ้าหากว่าเพื่อนๆเทรดทองคำนะครับ ทาง M-Trading เขาจะ cashback ให้เพื่อนๆ 4.5 ดอลนะครับต่อล็อต ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเทรดในระยะยาวเนาะ ถ้าหากว่าใครที่เคยเทรดมาก่อนจะรู้เลยว่า เฮ้ย ตัวเลขเนี้ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่ M-Trading มีไว้ให้กับเรา และก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือการที่มี Welcome Bonus สำหรับเพื่อนๆที่เปิดบัญชีใหม่ ใครที่ไม่เคยเทรดมาก่อนนะครับ มาเปิดบัญชีกับ M-Trading ครั้งแรก จะได้รับโบนัส 30 เหรียญเป็นเครดิตในการเทรดนะครับ ถ้าหากว่าเทรดได้นะครับ สามารถถอนได้ ส่วนเงื่อนไขอื่นๆนะครับ แนะนำให้ติดต่อสอบถามกับทางโบรกเกอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เขาจะมีเงื่อนไขว่าต้องเทรดครบกี่ล็อตนะครับ ถึงจะสามารถถอนโบนัสก้อนนี้ได้ โอเค เรามาเข้าสู่กระบวนการการสมัครกันนะครับ อันดับแรกนะครับมาที่ Open Account ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เรากรอกอีเมลของเรานะครับ กรอกไปได้เลยครับ หลังจากกรอกเสร็จให้กด Continue ไปเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากรอกชื่อจริงนามสกุลจริงของเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเบอร์โทรให้กรอกเป็นบวก 66 นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขของเราตัดศูนย์ตัวหน้าออกนะครับผม หลังจากกรอกเสร็จนะครับ ให้กด complete เลยนะครับผม เมื่อเรากรอกทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางโบรกเกอร์นะครับจะส่งอีเมลเข้าไปที่mailbox ของเรานะครับ ไปทำการเช็คเมลนะครับ เราจะได้อีเมลหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ให้ทำการล็อกอินนะครับผม แล้วก็จะโผล่หน้า password มาให้เราเซตนะครับ ในตรงนี้นะครับเราจะต้องมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ 1 ตัวนะครับ ตัวอักษรพิมพ์เล็ก 1 ตัว แล้วก็ตัวเลขนะครับ อย่างน้อย 1 ตัว และตัวอักษรอักขระพิเศษนะครับ อย่างน้อย 1 ตัวเช่นเดียวกัน แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับ ต้องมีตัวอักษรทั้งหมด 8 ตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เพื่อนๆกรอก password กรอกให้เหมือนกันทั้ง 2 ช่องนะครับ จนมันขึ้นตัวเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็กด next ไปได้เลย โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้ง password เสร็จสิ้นนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้บัญชีเทรดของเรามาแล้วนะครับ เป็นบัญชี M Premium นะครับ หลังจากที่เราเปิดสำเร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับไปเช็คอีเมลของเราอีกทีนึงนะครับ ทางโบรกเกอร์จะส่งเลขบัญชีเทรดพร้อม password ให้เราเซตนะครับผม เราจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หลังจากที่เราได้ Account Number มาแล้วนะครับ ให้กด Set Password ตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเทรดกันนะครับ ก็คือ MT4 Server M Trading Live นะครับ ให้เราไป search ตอนเข้าบัญชีเทรดที่ MetaTrader 4 ได้เลยนะครับ Leverage จะเป็น 1 ต่อ 1,000 นะครับ พอเราได้บัญชีเทรดของ M Trading มานะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะมีในส่วนของ MetaTrader 4 นะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คลิกมาที่ My Profile มุมขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วคลิกมาที่ Document ในส่วนนี้นะครับจะเป็นสถานะของบัญชีเรานะครับ ก่อนอื่นเราต้องมายืนยันตัวตนก่อนนะครับ ให้อัปโหลด Document นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ให้เราทำการถ่ายรูปนะครับ ตัวบัตรประชาชนของเราเพื่อมายืนยันตัวตนนะครับ ก็จะมีให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชน หรือว่าใบขับขี่ก็ได้นะครับ ให้เราคลิกมาอัปโหลดได้เลยนะครับ อย่างกรณีนี้คิดว่าบัตรประชาชนน่าจะสะดวกที่สุดนะครับ โอเค มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากรอกนะครับ ตัวบัตรประชาชนของเรานะครับ เลขอะไรนะครับ ออกเดือนไหน วันหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ พอเสร็จแล้วก็กด next ไปได้เลยนะครับ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้ว หลังจากนั้นกด finish ได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับก็จะส่งเอกสารให้กับทางโบรกเกอร์แล้วก็รอตรวจสอบนะครับ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูวิธีการรับ Welcome Bonus 30 เหรียญกันนะครับผม อันดับแรกนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขและข้อกำหนด อันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องลองไปอ่านเองเพิ่มเติมนะครับ mtrading.com th promotion นะฮะ ผู้เข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดไว้ตรงนี้นะครับสำหรับการรับโบนัสนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ได้บัญชีเทรดนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้แจ้งหมายเลขบัญชี เพื่อขอรับ Welcome Bonus ได้กับทางฝ่าย support ของทางโบรกเกอร์นะครับ ซึ่งประเทศไทยเราจะเป็นอีเมลนี้นะครับ ให้ส่งชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ แล้วก็เลขพอร์ตที่เราหลังจากที่เปิดบัญชีเสร็จนะครับ ไปที่อีเมลนี้เพื่อขอเคลมนะครับ ตัวโบนัส 30 เหรียญ ตัวนี้จะเป็นเครดิตในการเทรดนะครับ จะมีข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่อยากให้เพื่อนๆรู้ก็คือ Welcome Bonus นี้จะมีระยะเวลาอยู่ทั้งหมด 40 วันเท่านั้น หมายความว่าถ้าหาก 40 วันนี้เพื่อนๆไม่ยอมเทรดนะครับ โบนัสนี้จะหายไปทันที หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆเทรดแล้วมีกำไรนะครับ แนะนำให้รีบถอนก่อน 40 วันนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นโบรกเกอร์นะครับจะทำการเคลียร์ทิ้งตัวโบนัสนี้จะกลายเป็นศูนย์ทันทีนะครับ ต้องไปอ่านเงื่อนไขเพิ่มเติมแต่ละข้ออีกทีหนึ่งนะครับผม เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การเปิดบัญชีเทรด ส่วนเรื่อง lot rebate นะครับสำหรับคู่เงิน 2.5 เหรียญต่อหลอตนะครับและทองคำนะครับ 4.5 เหรียญต่อหลอตตรงนี้ได้เฉพาะกับกลุ่ม Fx4Poseidon เท่านั้นนะครับ เพราะทางเราดีลกับทางโบรกเกอร์ให้ซึ่งค่า lot rebate ตรงนี้นะครับจะถูกโอนเข้าเป็นยอด balance นะครับของทางเพื่อนๆนะครับทุกๆต้นเดือนนะครับในแต่ละเดือนจะเป็นการรวบยอดส่งไปทีเดียวนะครับผมเท่านี้เราก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับใน part ของการเปิดบัญชีเทรดกับ M-Trading เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับ